สวัสดีครับ ในคลิป อี พี ที่ สามสิบหก ผมได้รีวิว ASICS Metaspeed Sky Paris แล้วก็ในคลิป อี พี ที่ สี่สิบแปด เป็นรีวิวของ ASICS Metaspeed Edge Paris ส่วนในคลิปนี้ก็จะเอารองเท้า สอง คู่นี้เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันก็คือ คู่นี้ Edge Paris แล้วก็คู่นี้ Sky Paris คือ สอง คู่นี้เนี่ยดูผิวเผินมันมีความ เหมือนกันมากเลย เหมือนจนแยกไม่ออกว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง แบบวางรองเท้าใกล้กันอ่ะแล้วก็หยิบไปใส่ข้างละคู่แบบบังเอิญ แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ว่าจะ test รองเท้าสองข้างว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็หยิบไปใส่นะครับ ไม่ได้ดูวิ่งไปสามกิโลแล้วมาดู เอ้ย มันคนละข้างกันตกลงก็นะครับ ก็เลยงงๆว่า เขาทำออกมาแล้วชอบ ทำให้มันคล้ายๆกันอะตั้งแต่รุ่นแรกตั้งแต่ Edge Sky รุ่นแรก โตเกียวแล้วก็มา plus plus แล้วก็มาปารีสเนี่ยก็ทำออกมาทรงเนี้ยครับก็ เน้นสีลวดลายอะไรใกล้เคียงกันก็ หยิบจับอะไรเงี้ยต้องมานั่งดูนะ <laughs> เช็คว่าวันนี้จะวิ่งคู่ไหนนะครับ แต่ว่า ในคลิปนี้เอาไป test มาทั้ง สองรุ่นแล้วแล้วก็จะเอามาเปรียบเทียบกัน ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันว่า สอง คู่นี้มันเหมือนหรือแตกต่างกันอะไรยังไงนะครับ ก็ขอเริ่มกันที่สเปคก่อนนะครับ สเปคคร่าวๆของทั้ง สอง รุ่นเลย หยิบ มาสักรุ่นหนึ่งก่อนคือในส่วนของ upper ด้านบนเนี่ยครับต้องบอกว่ามันเหมือนกันเลย upper ของในรุ่นนี้ก็เป็นผ้าตาข่ายพลาสติกชั้นเดียวบางๆ มีรูพรุนโดยรอบ ระบายอากาศดีมาก ส่วนลิ้นรองเท้าก็เป็นผ้าหนังกลับบางๆ มีเจาะรูด้านบน ระบายอากาศได้ดีมากเช่นกัน เชือกรองเท้าเป็นเชือกแบบ ถัก อันเนี้ยเขาให้เชือกมาสั้นไป แล้วก็รูร้อยเชือก มันมีหลายรู แล้วก็ รู runner loop เนี่ยมันคล้อยมาด้านหลัง แล้วเชือกมันสั้น เวลาผูกเชือก ในรูเนี้ยครับสุดท้ายมันสั้นไปเชือกมันยาวไม่พอ ส่วนโครงรองเท้าด้านหลัง ก็มีนวมบุมันไม่หนาไม่บาง มันมีความแข็งแรงพอสมควรให้ตัวได้ระดับหนึ่ง การ ยึดเกาะข้อเท้า ล็อกส้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนพื้นด้านในเป็นแผ่น insole บางๆ แปะ ติดกาวมาด้านในมันแกะออกไม่ได้นะครับ ก็คือว่าการสวมใส่ถือว่าสบายระดับตัวแข่งมันอาจจะไม่ได้มี cushion อะไรมาก แต่ก็ถือว่าสบายระดับหนึ่งมีความโปร่งระบายอากาศดี ปัญหาบาดกัดเสียดสีอะไรพวกนี้ไม่มี ในส่วนของ lower หรือว่าส่วนด้านล่างที่ประกอบไปด้วยโฟม midsole แผ่นคาร์บอน แล้วก็ พื้นยางเอาโซของทั้งสองรุ่นเนี่ยมันก็จะ แตกต่างกันนะ แต่ว่าพื้นฐานของโฟมก็คือเป็นโฟม FlyteFoam Turbo Plus เหมือนกัน ทั้งสองคู่ แต่มันก็จะมี detail ที่ต่างกัน ขอเริ่มที่คู่นี้ก่อนครับ มีโฟม midsole ที่ค่อนข้างแน่นค่อนข้าง firm โฟมไม่ได้ยุบตัวมาก มีความนุ่มนิดๆ โฟมไม่ได้เด้งมาก แต่ว่ามันส่งเท้าไปข้างหน้าได้ดี แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนที่ถ้าดูตามแนวสีดำสีเขียวสะท้อนแสง แผ่นด้านหน้ามันจะอยู่ติดกับพื้นด้านล่าง มันใกล้พื้นด้านล่างนะครับ แล้วก็มันมี slope ที่ค่อนข้างสูงค่อนข้างชันเป็นรูปตัว S อันนี้ก็คือส่วนประกอบของโฟมและแผ่นของ Edge Paris นะครับจำยากถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับ บางทีก็มีทั้ง Edge Plus Edge Paris Sky Plus Sky Paris ก็ สับสนนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย ส่วนพื้นยางเอาโซ ของรุ่นนี้เขาใช้เป็นสีดำ นะครับ การยึดเกาะอะไรก็ถือว่ายึดเกาะได้ดี มาที่คู่นี้กันคู่นี้คือ Sky Paris Sky Paris มีโฟมที่ค่อนข้างแน่นค่อนข้าง firm นะครับ แล้วก็มี อาการยุบ คืนตัวของโฟมที่มันกินระยะเวลายุบแล้วก็ยืด นานกว่าของ Edge Paris ก็พูดง่ายๆก็คือว่ามันยวบกว่าหน่อยนึง แต่ก็ ยังคง character ของความ firm นะครับ ค่อนข้าง firm ค่อนข้างแน่น แผ่นคาร์บอนของเขาก็วางคนละแนวกันกับ Edge Paris เรื่องของ slope ของแผ่นเนี่ยมันมีไม่เยอะเท่า Edge Paris และทีเนี้ยเมื่อโฟมแล้วก็แผ่น ดีไซน์ออกมาแตกต่างกันทั้งสองรุ่น มันก็จะให้ feel ที่ แตกต่างกันเวลาวิ่ง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ อันนี้ขอไล่สเปคไปก่อน ส่วนพื้นยางเอาโซ เป็นสีแดง รุ่นนี้เป็นสีแดง แล้วก็มีการฉลุด้านหน้าตรงนี้ออกไปของ Edge Paris ไม่มีเต็มๆ แต่ว่ามันก็มีรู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 แบบนี้ อันนี้ก็มีรูเหมือนกันแต่ว่าฉลุตรงนี้ออกไป ส่วนมิติรองเท้าของทั้งสองคู่ต้องบอกว่าเท่ากันเลย เท่ากันหมดเลย รองเท้าทั้งสองคู่นี้ไซส์ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปดเซนติเมตรมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม มี drop ห้ามิลลิเมตร high stack ด้านหน้า สามสิบสี่จุดห้ามิลลิเมตรส้น สามสิบเก้าจุดห้ามิลลิเมตร นะครับ มีราคาป้าย แปดพันห้าร้อย บาท การเลือกไซส์เนี่ยถือว่าเป็นรองเท้าที่ตรงไซส์ มันมีหน้ากว้างที่กว้างกว่า medium นิดๆนะครับ แล้วก็มีความยาวถือว่ามาตรฐาน การเลือกไซส์ก็สามารถเลือกตรงไซส์ได้เลย มาถึง feel การวิ่งของสองคู่นี้มันแตกต่างกันอย่างไร ต้องบอกว่า เอาที่คู่นี้ก่อน คู่นี้คือ Edge Paris Edge Paris เนี่ยมันให้ feel ที่เขาเคลมไว้ว่า เหมาะกับ สายปั่นรอบขา ก็คือรอบขาสูง ส่วน Sky Paris เน้นก้าวยาว เมื่อโฟมแล้วก็แผ่นออกแบบมาต่างกัน มันจะให้ feel ที่ต่างกันจริงไหม ผมไป test มาแล้วมันให้ feel แตกต่างกันจริงๆครับ เริ่มที่คู่นี้ก่อนนะ คู่นี้ Edge Paris Edge Paris มันมีโฟมที่มันแน่นกว่า มันมีระยะยุบน้อย มันไม่ค่อยเด้งก็จริง แต่ว่ามันไหลหน้าเท้าได้ดี แล้วก็แผ่นของเขาด้านหน้ามันมีความอะไรอ่ะมันมี slope ที่มันเยอะ แล้วพอเวลาเราตบเท้าลงบริเวณจมูกเท้าหรือว่าหน้าเท้าเนี่ยมันจะเกิดอาการหน้ากดแล้วก็ส้นยก แล้วก็มันก็จะส่งตัวออกไป แต่มันจะส่งออกไปในลักษณะที่ก้าวไม่ยาว มันก้าวสั้น แต่มันก้าวได้ทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็น feel ของมัน พอก้าวทีมันก็คือคำตอบว่ามันช่วยเพิ่มรอบขา มันก็จะให้ feel แบบนี้ การลงเท้าของคู่นี้ลงส้นไม่ดี คือโฟมนุ่มยวบคืนตัวไม่ทัน พอคืนตัวไม่ทัน การส่งถ่ายแรงจากส้นไปกลาง ถือว่าทำได้ไม่ดี ลงกลางเท้าก็ไม่ดี เพราะว่าคู่นี้พยายามลงกลางเท้ารู้สึกว่าตอบสนองไม่ดี เหมือนกับว่าการออกแบบโฟมแล้วก็แผ่นของเขามันไม่ match กับการลงกลางเท้า ถ้าจะให้ดีที่สุดต้องลงกลางค่อนมาหน้าเท้า หรือไม่ก็ลงหน้าเท้าไปเลย มันจะตอบสนองได้ดีก็คือไฮไลท์ของคู่นี้ มันจะอยู่ที่บริเวณครึ่งหน้าของรองเท้าก็คือแผ่นและโฟมนะครับ มันก็จะให้ feel อย่างที่ผมบอก ส่วน Sky Paris Sky Paris เนี่ยมีโฟมที่มันค่อนข้าง firm ค่อนข้างแน่นเหมือนกัน แต่ก็มี cushion มากกว่า มีระยะยุบยืดมากกว่า แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนที่มันไม่ได้เทมาก ไม่ได้มี slope มาก เพราะฉะนั้น feel การลงเท้ามันก็ต่างกัน คู่นี้ลงส้นก็ไม่ดีเหมือนกัน ยุบยวบคืนตัวไม่ทัน ถ่ายเทส่งแรงจากส้นมากลางไม่ค่อยดี ลงหน้าเท้าไม่ดี ลงกลางค่อนมาหน้าไม่ดี ต้องลงแบบเต็มเท้า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น <laughs> เพราะว่าลักษณะของการลงเท้าคู่นี้เหมือนกับถ้าบางคนเคยใส่ Next Next เนี่ยมันโฟมมันยุบแล้วก็รอคืนตัวใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะเด้งดีดออกไปได้ระยะก้าวที่รู้สึกว่ามันพุ่งไปไกล คู่นี้มันก็จะให้ feel คล้ายๆกัน ก็คือรอโฟมยุบยืดแล้วก็ส่ง แต่ว่าของ ASICS เนี่ยระยะยุบยืดมันน้อยกว่า Next แต่คู่นี้ก็ให้ feel ประมาณนั้นก็คือว่าช่วยส่งเท้าเราก้าวได้ยาว อาศัยการยุบยืดของโฟม คู่นี้ถ้าลงเท้าให้ดีก็ต้องลงกลางเท้านะครับ อันนี้ก็เป็น feel ของโฟมและแผ่นเมื่อทำงานกัน มันก็จะให้ feel ที่ <laughs> รู้สึกว่า ไม่ใช่ว่าจะลงเท้าแบบไหนก็ได้รองเท้าทั้งสองคู่นี้คือ มันก็มีข้อจำกัด เพราะว่าด้วยดีไซน์การออกแบบโฟมและแผ่นของเขา มัน คือมันบังคับให้เราต้องลงแบบนั้นแบบนี้มันถึงจะรีดประสิทธิภาพได้ดีที่สุด คือไม่ใช่ว่าจะลงเท้าแบบไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับ คือ อย่างที่ผมทดลองเนี่ยผมก็ลองลงส้นลงกลางลง หน้าเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่า feel การตอบสนองของรองเท้าไม่เหมือนกัน และทีนี้ลองจนแบบ ได้ข้อสรุปก็เลยมาเล่าให้ฟัง แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้ก็เป็น feel ส่วนตัวของผมนะครับ ผมวิ่งแบบนี้แล้วรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ต้องวิ่งแบบนั้นต้องวิ่งแบบนี้มันถึงจะตอบสนองได้ดี คือผมเป็นคนที่ ถ้าถ้าวิ่งธรรมชาติแล้วผมเป็นคนที่รอบขาไม่สูง ผมก้าวค่อนข้างยาว แล้วก็ผมแช่เท้านาน พอผมวิ่งอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าคู่ไหนมันตอบโจทย์กับท่าวิ่งธรรมชาติของผม ต้องบอกว่า Sky Paris เหมาะที่สุด แล้วพอวิ่งจริงอ่ะรู้สึกว่า Sky Paris เออมันก็เหมาะจริงเหมาะกับท่าวิ่งธรรมชาติของผม ผมรู้สึกวิ่งง่ายวิ่งสบายกว่า Edge Paris Edge Paris เนี่ยวิ่งครั้งสองครั้งแรกรู้สึกงงๆทำไมรองเท้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือผมวิ่งในท่าวิ่งธรรมชาติเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค แต่ก็ พยายามที่จะปรับจูนว่าเอ้ยรองเท้ามันต้องวิ่งอะไรยังไงจนมาได้ข้อสรุปว่าเฮ้ยมันต้องวิ่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็พอรู้ว่ามันต้องวิ่งกลางค่อนมาหน้าหรือว่าลงหน้าเท้า แล้วก็ทีเนี้ยออกยาวเลย สิบสี่ กิโล แต่ผมวิ่งได้ประมาณ สิบ กิโลก็รู้สึกไม่เมื่อยอ่ะคือผมส่วนใหญ่ผมจะวิ่ง เต็มเท้าอะไรเงี้ยมันแช่เท้านานแล้วทีเนี้ยผม วิ่งได้สักสิบกิโลรู้สึกเมื่อยก็ต้องลง กลางเท้าเต็มเท้าผ่อนแรงพอผ่อนแรงก็รู้สึกว่ามันตอบสนองได้ไม่ดีเท่า ลงหน้าเท้าหรือกลางค่อนไปหน้านะครับ อันนี้ก็คือเป็น feel ของ Edge Paris ส่วน Sky Paris เนี่ยผมไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเหมาะกับถ้าวิ่งธรรมชาติผมอยู่แล้ว ไม่ว่าผมจะวิ่งช้าวิ่งเร็ว ผมก็วิ่งได้เรื่อยๆ ขอให้ลงกลางเท้า ก็เป็นพอครับ แล้วก็รองเท้าสองคู่นี้มันจะตอบสนองได้ดี ผมมองว่าต้องมีความเร็วระดับหนึ่งนะ คือ อาจจะ pace ประมาณ หกครึ่งลงไปรองเท้าถึงจะเห็นอาการว่ามันคือ super shoe มันถึงจะ ตอบสนอง เราเริ่มจับอาการได้ว่าเออถ้าเรา ลงเท้าอย่างที่ผมบอก คือผมไม่ได้บอกว่าต้องลงแบบผมนะ แต่ว่าอันนี้คือ feel ของผมคนเดียวที่ผมวิ่งอ่ะรู้สึกว่าถ้าวิ่งอย่างนี้มันจะได้ผลมันจะตอบสนองดี ก็คือทั้งสองคู่เนี่ยมองว่าวิ่งเร็วกว่า หกสามศูนย์ รู้สึกตอบสนองได้ดีอย่าง Edge Paris ลงหน้าเท้าลงกลางค่อนมาหน้า หกสามศูนย์ ลงมาเอ้ยก็โอเคโอเค แล้วก็วิ่งเร็วไปเรื่อยๆ มันก็ยิ่งเห็นอาการชัด นะครับ พอยิ่งวิ่งเร็วเนี่ยโอ้สนุกมากเลย ส่วน Sky Paris เนี่ย Sky Paris คือผมลงกลางเท้าอยู่แล้วก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่า ใน pace ช้าๆ เช่นช้ากว่า หกสามศูนย์ เนี่ยอาการอะไรมันก็ไม่ออก แต่พอเร็วขึ้นนะครับ เร็วกว่า หกสามศูนย์ รู้สึกว่าเออมันก็เริ่มตอบสนองดี แล้วก็ กดไล่ความเร็วไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันก็ก้าวได้ยาวขึ้นนะ คือ Sky Paris เนี่ยมันก็ดีนะ คือมันช่วยเพิ่มระยะก้าวรองเท้ามันเบา มันก็ ลดภาระแล้วก็ก้าวได้ยาว แต่ พอวิ่งจริงๆนะ รู้สึกว่า Edge Paris อ่ะวิ่งมันกว่า ถ้าถามว่าสองคู่นี้ชอบคู่ไหนมากกว่า ขอบอกเลยผมชอบ Edge Paris มากกว่า Edge Paris วิ่งมันกว่า รู้สึกว่า มันให้ feel ไหลๆ มันพุ่งๆนะครับ มัน มันส่งดีมากเลย ยิ่งเราวิ่งเร็วเนี่ยรู้สึกว่า ส่งดี นะไม่เสียแรงเลย โฟมมันยุบน้อยด้วยอย่าง Sky Paris อ่ะยังมี feel รู้สึกที่ว่ามัน lag มัน lag ก็คือ มันคืนตัวช้าไปนิด รู้สึกไม่ค่อยทันใจ แต่ก็ เป็น character ของโฟมลักษณะที่ก้าวยาว มันก็ต้องอาศัยการยุบยืดเพื่อที่จะ ส่งแรงไปข้างหน้าก็คือมีการ ลงเท้า แล้วก็สร้างแรง Impact แล้วก็ ดีดออก มันก็ต้องใช้อาการยุบคืนตัวนะครับ เน้นเวลามันไม่เหมือนกับ Edge Paris ที่ว่าเน้นก้าวทีๆรัวๆรัวๆด้วยหน้าเท้ากลางค่อนไปหน้า ทั้งสองคู่ก็เลยให้ feel ที่ แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ การออกแบบดีไซน์ โฟมของเขาอะนอกจากความ นุ่มแน่นแล้วก็ นอกจากแผ่นคาร์บอน มันก็จะมีในส่วนของ ความกว้างของโฟมในคู่ Sky Paris บริเวณตรงนี้ครับ บริเวณตรงนี้ มันนูนมันปูดออกมา ส่วนตรงนี้คือบริเวณด้านในนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการลงเท้าของทั้งสองคู่เนี่ยมันแตกต่างกันอย่าง Edge Paris เน้นลงหน้าเท้ากลางค่อนไปหน้าใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ย เท้าของเราอะเราไม่ได้ลงเท้าแบบเต็มเท้า เราลงเท้าแค่ครึ่งหนึ่ง ก็คือลงหน้าเท้าหรือกลางค่อนไปหน้า กลางเท้าเต็มๆกับส้นมันไม่ได้แตะพื้น แล้วทีเนี้ย เรื่องความมั่นคงมันไม่ได้ที่จะ มีแนวโน้มที่จะรู้สึก ว่าเท้าเราจะเกิดอาการเท้าล้ม มันไม่เจอ อาการแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว Edge Paris รองเท้าอาจจะไม่ได้มีความกว้างของหน้าเท้ามากเท่าของ Sky Paris อย่าง Sky Paris เนี่ย เราลงเต็มเท้า พอลงเต็มเท้ามันมีโอกาสที่เท้าจะบิดเข้าในหรือเท้าล้มใน เพราะฉะนั้นเขาเลยออกแบบ ตรงนี้พิเศษมาในคู่ของ Sky Paris ก็คือมีโฟมด้านในตรงนี้ครับ มันนูน ถามว่ามันนูนมันปูดออกมามันช่วยอะไร มันช่วยประคองเท้าด้านในของเรานะครับ มันช่วยยันอย่างเงี้ย มันช่วยยันเท้าไว้ไม่ให้มันล้มมันพลิกเข้าในนะครับ เพราะว่าเราลงเต็มเท้า นะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเขาที่ออกแบบมาได้ดีนะครับ ถามว่าทั้งสองคู่เนี่ยดีแค่ไหน คือ โดยส่วนตัวผมว่ามันดีทั้งสองคู่เลย แต่ว่ามันให้ feel คนละแบบกัน คู่หนึ่งก็ เน้นก้าวยาวไป อีกคู่หนึ่งก็เน้นทำรอบขา นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบเลยทีนี้ว่าใครจะชอบแบบไหน โดยส่วนตัวนะผมมองว่าดีทั้งสองคู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจริตคนว่าแบบไหน แต่ว่า เอาจริงๆแล้วนะ ผมมองว่าการแยกแบบนี้มันก็ดีอย่างแยก feel คือ คู่หนึ่งก้าวยาวคู่หนึ่งเน้นรอบขา แต่ผมยังมองว่า ของ Nike เขาทำได้สุดกว่าอย่าง Next หนึ่ง Next สอง อะไรเงี้ยคือมันได้ทั้ง ก้าวยาวมันได้ทั้งรอบขา คือโฟมของเขาก็นุ่มถือว่านุ่มนะนุ่มแล้วก็ มีระยะยุบยืดที่ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ จริงๆแล้วแผ่นคาร์บอนของเขาอ่ะคล้ายๆกับ Edge Paris คือมันมี slope ที่เยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นคาร์บอนของ Next หนึ่ง มาให้ดูพอดีมี คู่หนึ่งไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นแผ่นคาร์บอนของ Next หนึ่ง นะครับ แผ่นของเขาจะมี slope เยอะ มันคล้ายๆกับ รูปทรงแผ่นคาร์บอนของ Edge Paris นะครับเนี่ยมันมี slope เยอะ ของ Next หนึ่ง ก็เยอะ นะครับทีเนี้ยพอมันเยอะแล้วมันจะช่วย งัดส้นแล้วก็ ช่วยเพิ่มรอบขาในขณะที่โฟมของ Next หนึ่ง เขาก็มีระยะยุบยืดที่พอสมควรมันก็จะช่วย ในเรื่องของการเพิ่มระยะก้าวก็คือของ Next หนึ่ง มันก็จะได้ทั้ง ระยะก้าวแล้วก็รอบขานะครับส่วน ASICS เนี่ยเขาทำแยกแยก feel ออกไปแต่ก็ไม่ใช่ว่า ASICS จะด้อยกว่าหรืออะไรแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นในแง่ของเขาต้องการที่จะ ออกแบบให้มันแตกต่างออกไปแล้วก็อาจจะแบบเน้น เรื่องยอดขายก็คือบางคนอาจจะแบบเฮ้ย ฉันมีคู่นี้ <laughs> เดี๋ยวฉันก็ต้องเอาอีกคู่หนึ่งหรือว่าบางคนก็ แยก feel ไปเลยก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวว่าใครชอบแบบไหน นะครับ คลิปรีวิวเปรียบเทียบของสองคู่ก็มีประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะอันนี้ก็คือเป็น feel ส่วนตัวที่ เอาไปวิ่งแล้วกว่าจะ จับใจความได้ทั้งสองคู่แล้วก็กว่าที่จะเรียบเรียงคำพูดอะไรได้ก็ ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าก็ต้องจับ feel ให้ได้ว่าทั้งสองคู่เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็ ต้องวิ่งประมาณไหนถึงจะได้ประโยชน์จากรองเท้าทั้งสองคู่นี้มากที่สุด พบกับคลิปต่อไปคลิปนี้ จบแล้วครับมีเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ